สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคน วิชาภาษาไทยกับครูปูนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ก่อนอื่นเรามาทบทวนภาระงานจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องพยางค์และคำนะคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฝึกท่องอาขยานบทหลัก เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเรียนมาเราจะมาฝึกท่องแบบทำนองเสนาะกันนะคะ อ่ะค่ะ เนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งที่เราเรียนไปแล้วก็คือเรื่องการอ่านออกเสียงและการบอกความหมายของบทร้อยแก้วร้อยกรอง เรื่องพยางค์และคำนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความจากเรื่องที่อ่านแล้วก็การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องการอ่านจับใจความกันก่อนนะคะ การอ่านจับใจความก็เป็นการอ่านในใจเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่อง ใจความสำคัญของเรื่องก็คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของเรื่องนั่นเอง และนอกจากนี้นักเรียนจะต้องแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น สามารถวิเคราะห์ตีความและก็รู้จักนำความรู้ความคิดจากเรื่องที่อ่านเนี่ยไปใช้แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตได้นะคะ หลักในการอ่านจับใจความมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนหนึ่งต้องตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน สอง สำรวจส่วนประกอบของหนังสืออย่างคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็สาม ทำความเข้าใจว่าเป็นงานเขียนประเภทใด ร้อยแก้วร้อยกรอง เป็นข่าว เป็นโฆษณา อะไรอย่างนี้เป็นต้น สี่ แปลความหมายของคำ ประโยค และข้อความต่างๆที่นักเรียนยังไม่เข้าใจความหมายนะคะ และห้า ใช้ประสบการณ์ตนเองเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านมาประกอบ จะทำให้เราเข้าใจได้ดีขึ้นและรวดเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปแนวทางการฝึกอ่านเร็วนะคะ การฝึกอ่านเร็วเราจะต้องอ่านยังไง หนึ่ง จะอ่านเร็วได้ต้องมีสมาธิ สอง ไม่ออกเสียงแล้วก็ไม่ทำปากขมุกขมิบ เพราะเราต้องอ่านในใจนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียสมาธิ สาม ฝึกกวาดสายตาขณะอ่านกวาดนะคะ แล้วก็สี่ พยายามปรับปรุงการเคลื่อนไหวของสายตาให้รวดเร็ว ไล่ไปเลยจากซ้ายไปขวา ห้า ใช้ประสบการณ์ตนเองที่เกี่ยวกับเรื่องที่อ่านเนี่ยมาประกอบ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นี้เอ่ย แล้วก็หก ฝึกฝนตามวิธีข้างต้นอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถอ่านได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ เจ็ด บันทึกผลความก้าวหน้าด้วยว่าอ่านแต่ละครั้งถ้าทบทวนบ่อยๆ ความรวดเร็วจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะ ต่อมาเมื่อเรารู้การอ่านจับใจความอ่านเร็วและต้องแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงก็เป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะ พิสูจน์ได้นะคะ เช่นหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนข้อคิดเห็นก็คือการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น การคาดคะเน การพยากรณ์เปรียบเทียบ หรือการให้คำแนะนำก็จะเป็นข้อคิดเห็นทั้งสิ้น อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกนะคะ แยกแยะข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น ทำด้วยการดูแล้วก็คิดตามนะคะ ยังไม่ต้องจดอะไรทั้งสิ้น ลองอ่านข้อที่หนึ่งนะคะ ชนิดของคำในภาษาไทยมีทั้งหมดเจ็ดชนิด คำนามและคำกริยาเป็นคำที่คนไทยใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด ตรงไหนสามารถเป็นข้อเท็จจริงได้คะในประโยคนี้ เฉลย ชนิดของคำในภาษาไทยมีทั้งหมดเจ็ดชนิดนั่นเอง ส่วนข้อคิดเห็นก็คือ คำนามและคำกริยาเป็นคำที่คนไทยใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดเป็นข้อคิดเห็นค่ะ อ่ะ ข้อที่สอง ลองฝึกทำก่อนก็ได้นะคะ หยุดวิดีโอ แล้วก็ลองตอบคำถามด้วยตัวเองก่อน ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติไทย ราชพฤกษ์เป็นชื่อที่มีความหมายโดดเด่นที่สุด ชัดเจนเลยข้อเท็จจริงก็คือ ดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติไทย ส่วนข้อคิดเห็น ราชพฤกษ์เป็นชื่อซึ่งมีความหมายโดดเด่นที่สุดนะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกของส่วนตัวของใครบางคนอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่สาม ตรงไหนเป็นข้อเท็จจริงคะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเป็นข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแน่นอนนะคะ แล้วก็ข้อคิดเห็นคือเด็กจะต้องรักเรียนเพียรทำดี แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการแสดงความคิดเห็นนั่นแหละ ข้อสี่ ข้อเท็จจริงคือตรงไหนเอ่ย ลองทำก่อน เฉลย ข้อเท็จจริงก็คือ การบรรยายอธิบายโรคนะคะว่าโรคมือเท้าปาก อาการของโรคคือมีไข้ปวดหัว มีแผลในปากเจ็บคอ มีตุ่มใสขึ้นตามมือและเท้า ส่วนข้อคิดเห็นก็คือ มีคำว่ามักนะคะ มักพ่อแม่ส่วนใหญ่มักเป็นกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากนี่เป็นข้อคิดเห็น อ่ะ ต่อมานะคะ เตรียมปากกาและหนังสือชุดกิจกรรมให้พร้อม เดี๋ยวเราจะลงมือทำไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้เลยนะคะ ทุกคนเปิดหนังสือชุดกิจกรรมไปที่หน้าหนึ่งร้อยสองค่ะ ใครยังไม่ได้เปิดหยุดวิดีโอแล้วก็ไปหยิบมาแล้วก็เปิดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสอง เจอหรือยังเอ่ย พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาให้นักเรียน อ่านพระบรมราโชวาทต่อไปนี้ โดยจับเวลาในการอ่านแล้วตอบคำถาม ข้อนี้ครูจะสาธิตและนักเรียนทำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ หนึ่งข้อ ไปพร้อม ข้อที่หนึ่ง จับเวลา สมมุตินะคะ ครูอ่านและครูลองอ่านและครูได้หนึ่งนาทีเจ็ดวินาทีก็ใส่ไป แต่ถ้านักเรียนลองอ่านเองก็ได้นะคะ แล้วก็ลองจับดูว่าได้เท่าไหร่ โดยใช้โทรศัพท์ก็ได้จับเวลา ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบายวงกลมในตัวเลือกให้เต็มวงนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ข้อใดคือใจความสำคัญของพระบรมราโชวาทข้างต้น ถ้าคนที่อ่านแล้วนะคะ ก็จะน่าจะตอบได้ อันแรกเนี่ยเขาบอกครูเป็นบุคคลสำคัญในการถ่ายทอดวิชาความรู้เป็น ครูเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ หรือการเรียนรู้วิชาได้ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานศึกษาก็เป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยที่สำคัญก็คือ ข้อที่สามนะคะ การเรียนรู้วิชาได้ดีที่สุดขึ้นอยู่กับตนเอง อันนี้เป็นใจความสำคัญที่ เป็นหลักสำคัญของพระบรมราชพระบรมราโชวาทอันนี้ค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อใดเป็นเหตุนอกตัวซึ่งทำให้เรียนรู้วิชาได้ดี เหตุนอกตัว คือข้อที่สี่ค่ะ เหตุภายนอกที่ทำให้เราเท่าฐานะทางบ้านดีก็จะสามารถมีโอกาสเลือกที่เรียนได้หลากหลายที่เรียนได้ดีนะคะ ต่อมาข้อที่สาม ข้อคิดจากพระบรมราโชวาทองค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นสรรพนามของพระบรมราโชวาทนะคะ ตรงกับข้อใด เฉลยคือข้อ สองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ ข้อคิดเห็น หนูก็ต้องหาตรงว่าตรงไหนจะเป็นข้อคิดเห็น อันนี้ตัวอย่างคำตอบของครูนะคะ การเรียนรู้วิชาได้ดี ย่อมเป็นผลมาจากมีที่เรียนดี มีโอกาสเหมาะ อาจจะเป็นความคิดเห็นก็ได้ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หนึ่งจุดสี่ ให้บอกข้อคิดที่ได้จากพระบรมพระบรมราโชวาทหนึ่งข้อพร้อมกับอธิบายว่าจะไปใช้ประโยชน์อย่างไร ครูก็ตอบมาว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนรู้ได้ดีก็คือตัวเรา นำข้อคิดไปใช้ประโยชน์ก็คือตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ไม่ใช่รอคำตอบจากครูอย่างเดียวนั่นเอง ลองทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกิจกรรมต่อไปค่ะ คราวนี้ได้เวลาฝึกฝนทักษะเองแล้วนะคะ เป็นภาระงานเป็นการบ้านในวันนี้ค่ะ ก็คือ ให้ไปทำในหนังสือชุดกิจกรรมในหน้า หนึ่งร้อยสี่ จนถึง หนึ่งร้อยแปด นะคะ จำนวนหน้าดูเยอะแต่จริงๆเป็นข้อความที่ให้อ่านแล้วก็ทำนิดเดียวเองนะคะ มีไม่เยอะค่ะ มีสองข้อใหญ่เท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมมันฝึกฝนท่องอาขยานที่ครูมอบหมายไปด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานและมีความสุขกับการทำงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ